태국에서 청산가리를 이용해
แอมไซยาไนด์ชื่อนี้น่าจะเป็นชื่อที่กำลังคุ้นหูคุ้นตาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เพราะว่า เป็นข่าวที่กำลังดังและ ทุกคนกำลังติดตามให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ แอมเธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องด้วยการวางยาพิษไซยาไนด์ให้กับเหยื่อ และก็มีเหยื่อหลายคนเหมือนกับว่าจะเริ่มทยอยเพิ่มมากขึ้นครับท่านผู้ชม กระแสข่าวนี้กำลังโด่งดังที่ประเทศไทยเป็นอย่างมาก น่าจะเป็นคดีในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยนะครับ ซึ่งข่าวนี้นอกจากจะดังที่ไทยแล้ว สำนักข่าว MBC เป็นหนึ่งใน 4 สถานีโทรทัศน์เครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ ได้นำเอาข่าวของแอมไซยาไนด์นี่แหละครับ มาออกอากาศ ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากประชาชนชาวเกาหลีใต้เป็นจำนวนมากครับ ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอ่านคอมเมนต์ของพี่น้องประชาชนชาวเกาหลีใต้ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแอมไซยาไนด์เป็นจำนวนมาก ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ กดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีๆ จากช่องของผมนะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาอ่านคอมเมนต์กันเลยนะครับ ว่าคนเกาหลีใต้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับคอมเมนต์แรกที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับ ชาวเกาหลีใต้รายนี้เม้นว่าที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ ฉันไม่สงสัยอะไรเลยในขณะที่ฆ่าคนไป 13 คน ฉันไม่ได้ชันสูตรพลิกศพด้วยซ้ำแต่ดูเหมือนว่าฉันกำลังมองเห็นปีศาจ โดยได้มีชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งมาเม้นเสริมว่า ฉันรู้สึกสงสารลูก เขาเป็นลูกชายของฆาตกรทันทีที่เขาเกิด ต่อกันอีกคอมเมนต์นะครับสำหรับคนโรคจิต เขาตระหนักดีว่าแม้แต่ครอบครัวและเพื่อนของเขา ก็เป็นเป้าหมาย ของอาชญากรรมของเขาน่ากลัว ก็มีคนมาเม้นเสริมอีกว่า กลัวค่ะ ไว้ใจคนใกล้ชิดและคนรอบข้างไม่ได้ ดูแลตัวเองและใช้ชีวิตกันเถอะ โลกมันกว้าง คนโรคจิตเยอะน่าตกใจ ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับน่าสนใจมาก ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าปีศาจแต่เป็นสัตว์ประหลาดในชุดมนุษย์ โดยมีคอมเมนต์มาเสริมแบบนี้นะครับ มันคือปีศาจควรดำเนินการทันที เอาจริงๆ มีคนงี่เง่ามากมายในโลกนี้ โลกที่เราอาศัยอยู่ในอนาคตมันจะน่ากลัว เธอฆ่าเด็กทารกของเธอในขณะที่เธอท้องน่ากลัวจริงๆ โลกนี้ช่างน่ากลัวเพราะคนที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ในร่างมนุษย์ โลกกว้างมีปีศาจมากมาย ในยุคที่ชั่วร้ายนี้หากคุณกล้ากินของที่คนอื่นให้คุณ คุณอาจตายอย่างกระทันหันและเจ็บปวด ส่วนคอมเมนต์รายนี้นะครับออกมาตำหนิคุณแอมว่าอยู่ๆก็ตั้งท้องว้าว เป็นบ้าอะไรเนี่ย ลูกจะคลอดแล้วจริงไหม ทำไมคุณถึงมีชีวิตแบบนั้นและมีลูก ของแบบนี้ควรโดนลงโทษห้ามมีชีวิตอยู่ จนมีคอมเมนต์มาเสริมว่าโทษประหารชีวิตคือคำตอบ โลกกลายเป็นนรก เป็นคอมเมนต์สั้นๆนะครับ แต่ว่าได้ใจความนะครับ โลกกลายเป็นนรก ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับ เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจมากครับ หากเธอเกิดในเขตสงครามของรัสเซียหรือยูเครน เธอคงได้รับการประดับยศให้เป็นนักรบและทหารหญิงที่ดีและทรงพลัง ถ้ามีคนให้อะไรฉันกิน ฉันจะขอบคุณและเก็บมันไว้ แล้วก็โยนทิ้งไป อย่ากินของที่คนอื่นให้คุณ คอมเมนต์นี้น่าสนใจมากครับท่านผู้ชม หากอดีตสามีของคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณอาจสังเกตเห็นเครือข่ายการสอบสวนที่รัดกุม และจงใจตั้งครรภ์เพื่อลดโทษ เคยมีกรณีคล้ายๆกันนี้ในเกาหลี คิมซุนจา ซึ่งถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 1997 ในเกาหลีมีเหตุการณ์ที่คล้ายกันเมื่อไซยาไนด์ถูกเรียกว่าโพแทสเซียมไซยาไนด์ในอดีต ในเวลานั้นเขามุ่งเป้าไปที่ทรัพย์สินของผู้คนรอบตัวเขา ฆ่าเพื่อนบ้านและครอบครัวของเขาทั้งหมดด้วยไซยาไนด์ และในที่สุดเขาก็กลายเป็นนักโทษประหารคนสุดท้าย เอาละครับ ช่างดุเดือดร้อนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับคอมเมนต์ของคนเกาหลีใต้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ บางคอมเมนต์บอกว่าคดีแบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ เมื่อปี 1997 และคดีนี้จบด้วยการประหารชีวิต และเป็นนักโทษประหารชีวิตคนสุดท้ายของเกาหลีใต้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดไปกราบขออภัยนะครับ สี่เท้ามีพลาด นักปราชญ์มีพลั้ง ขอความร่วมมือนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนฝากกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่ต้องพลาด EP ต่อๆไปของผมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจากกันแค่เพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับผม